กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ Mr. Joan A1 นะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เราจะมา react หนังสยองขวัญ ไอ้เป็นก้อนที่ ใส่ต้มจืดอะพนอ2แล้วก็ อ๋อลืมโปรโมท ช่องที่2คือช่องที่2เนี่ยผม ช่อง Mr. Joan A2 ซึ่งผมจะทำเป็นเกี่ยวกับการกิน ซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับการกินวันที่ 28 เดือนธันวาผมจะเปิดกล้อง ช่องที่2ขอฝากด้วยขอให้ทุกคนไปกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ และเรื่องการเสียเวลา ไปกันเลยจ้ะ ไป เปิดมาฉากแรกนะฮะ 30 วินาที ต่อ จากนี้ เปิดมาฉากที่2มีพี่ใบเฟิร์น นั่งสั่น ตัวสั่นอะ แบบเฮ้ย มันต้องน่ากลัวอะไรขนาดนั้นอะ น่ากลัวมากๆถึงต้องนั่งสั่นนั่งกลัวอะไรขนาดนี้ แล้วก็ ฉากถัดมานะฮะ เป็นฉาก เทพสามตา กำลังบังคับคนให้ร่ายรำมั้งหรือ ไอเนี่ย ให้ อะไรวะ จำไม่ได้ไอเนี่ยอยู่ใน อีกหนังเรื่องหนึ่ง มาดูกันต่อเลย ไอฉากเมื่อกี้นี้ เอ้ยเดี๋ยวฉากเมื่อกี้ไม่ฉากอะไรวะ โอ้ไปไกลมากไอ้เหี้ย ไอฉากเมื่อกี้นี้มันเหมือนคนดึงผมอะเหมือนคนดึงผมออกแล้ว หัวล้านและฉากนี้มี คน อึ้งอะไรสักอย่าง ที่เป็นฉากที่มัน สยดสยองแน่ๆต้มแน่ๆแบบนั้นเลย และพนอ ฉากนี้พนอ ได้ลนเหล็ก ใส่นี้หรือลนทองนี่แหละ ใส่ในกระบวย ตักอาหารของ โรงเรียนหรือของเชฟอะไรทุกอย่างไอ้นั่นแหละ ตักกระบวยตรงนั้น เอาพวกเหล็กไม่เหล็กก็ ผมเดาไว้ก็คือน่าจะเป็น ตะปูตอกฝาโลง เอามาลนไฟ เพื่อจะมากรอกปาก คนหนึ่ง ซึ่งชัดเจน มันคือฉากลองสองภาคสอง จำได้ละ แล้วมีฉากคนหนึ่งกรีดร้อง มันจริงแน่นอนนะไอ้เรื่องเนี้ย น่าจะเอาสุดกว่าภาคแรก แทบหยุดหายใจ แปลว่าเอาเรื่องนี้เอาสุดๆแน่ๆ เดี๋ยวนะ ไอ้เมื่อกี้ อะไรไง มันเป็นมวลสารทุกอย่างที่ต้องเตรียมในพิธีกรรม ทุกอย่างเลย ซึ่งดูแล้ว ไอ้ที่แน่ๆ มีดินเจ็ดป่าช้าแน่นอน แล้วก็มีหนู แล้วก็ตะปูตอกฝาโลง หุ่นดินปั้นอีกอันนึง แน่ๆ แล้วมีมือของพนอหรือเปล่าไม่รู้ เอาอะไรออกจากมือนี่แหละ เอาอะไรออกจากไอ้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่แหละ เป็นแหวนหรือ อะไรเป็นผ้าแดง อันเนี้ยเป็นยันมนต์สะกดหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ แล้วเมื่อกี้ก็มีหนอนออกจากตัวตุ๊กแกนี่แหละเมื่อกี้ ไอ้ฉากเมื่อกี้ แล้วไอ้เนี่ย งูออกจากตามตัว หรือปลาไหล กันแน่ อันนี้ไม่ทราบ ไอ้ที่แน่ๆ ไม่สะใจอะ สยองแบบนอนไม่หลับแน่นอนอะ คาดการไว้เฉย แล้วเมื่อกี้ มีฉากหนอน น่าเป็นศพขึ้นอืดนะ ผมเดาไว้ แล้วก็ฉากเนี้ย ฉากที่เห็นเนี่ย จะเอาเทพสามตา เทพสามตาที่อยู่กับพนอ เอาออกมา และรูปภาพต่างๆ อะไรที่ว่าโดนเผาตอนเนี้ย ใช่ ผมเดาไว้ น่าจะโดนเผาทั้งบ้าน และฉากสุดท้ายเมื่อกี้นี้ก็ หุ่นปั้น หุ่นตัวแทนนะปั้น ประกบกัน พนอ2
สำคัญมั่น
เดี๋ยวนะ 15 มกราในโรงภาพยนตร์ อ่ะ ก็ได้ react กันจบไปแล้วนะ ซึ่งผมดูแล้ว รอบนี้น่าจะเอาสุดกว่าภาค2 เพราะว่ามันแบบเดือดจริงอะแบบ ก็คือง่ายๆ ดูยังไงก็พนอ ดูยังไงก็ลองของภาค2 พนอ2เนี่ยจะเอาแบบฉากบางฉากในลองของภาค2มาทำใหม่นะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งโอ้จริงจังเลย ซึ่งไอ้ลองสองภาค2นั่นเป็นตำนานไปแล้วนะ ของพี่โขม อุ้ยทำแบบผมเคยดูครั้งหนึ่งทำงานที่กรุงเทพผมไปดูครั้งหนึ่งแล้ว สยองแบบสยองเข้าไส้อะแบบทำให้ผมนอนไม่หลับ2วัน คิดดูทำให้ผมนอนไม่หลับ2วันเต็มๆเอาจนผมไม่กล้าดูอีกเลย แล้วผมลืมมันได้ปุ๊บผมก็ไปดูภาคแรกของลองของอะลองของภาคแรก ซึ่งพอๆกันเลยทำให้ผมนอนไม่หลับอีก2วันรวมกันเป็น4วันนะจ๊ะ ซึ่งผมก็อุ้ยจริงจังนะ แบบคิดคาดไม่ถึงจริงๆอ่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้เยอะๆนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทางการทำคลิป ถ้าดูคลิปนี้จบว่างๆ ก็ดูคลิปของผมต่อได้ในคลิปเก่าๆของช่องผมนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Mr. Joan A2 ด้วยนะจ๊ะ ขอขอบคุณครับผม บาย